ถ้าวันนี้คุณอยากรู้ว่าผู้ชายรวยไม่รวยนะ ให้คุณดูที่ผู้หญิงนะคะ ผู้ชายเขาไม่รู้หรอกว่าเสื้ออันนี้แพงผ้าอันนี้แพงไม่รู้นะคะ เพราะว่าทวารหกผู้ชาย ต่างจากผู้หญิงเยอะมากนะคะ ดังนั้นเราอยากรู้ว่าบ้านนี้รวยเราต้องดูที่ผู้หญิงนะผู้หญิงเขาจะมองกันปุ๊บ ใส่ทองที่ไหนใส่เพชรที่ไหนอะไรเงี้ยใส่ผ้าไหมใส่ผ้า ลินินใส่ผ้าฝ้ายคอตตอนคือผู้หญิงเขาจะมองออกมองทะลุคุณเข้าใจไหมวันนี้ คือผู้ชายเป็นเพศที่ เขาใช้ชีวิตง่ายๆมากเลยนะ ใส่สูทตัวเดียวกับเสื้อสีขาวแล้วก็ไปได้ทุกงานงานศพงานแต่งไปได้หมดเลยนะแต่ผู้หญิงเสื้อผ้าเราก็ไม่สามารถทำได้เหมือนเขาเนาะสีก็อันนี้เป็นงานแต่งนะต้องโทนสีนี้นะเอาไปงานศพคุมโทนสีนี้นะไปงานบวชสีนี้นะอะไรอย่างนี้นะผู้หญิงมันก็ เล่นสีชุดฉาดกว่านะคะเพราะว่าตาของผู้หญิงเนาะก็มองได้270กว่าเฉดสีใช่ไหมผู้ชายก็เขามองเห็นได้แค่70เฉดสีเองนะ ตาผู้หญิงก็ละเอียดกว่าผู้ชายเยอะนะทวารหกผู้หญิงละเอียดกว่าค่อนข้างเยอะนะคะนั่นแหละถ้าวันนี้อยากรู้ว่าบ้านไหนรวยไม่รวยก็ดูที่ผู้หญิงนะคะ